36 จังหวัดรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันอังคารที่ 2 พฤษภาคม 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ยังคงมีฝนก่อตัวเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ซึ่งมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงด้วย โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่า ฝนที่เกิดขึ้นจะกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยภาคใต้ในช่วงนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง และกระแสลมก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศทางในช่วงวันที่ 4 พฤษภาคมด้วย จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นแบบยาวๆ ส่วนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยบางพื้นที่ จากอิทธิพลของลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมอย่างต่อเนื่อง จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันพรุ่งนี้ ยังคงมีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยที่สุด โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เอาไว้ว่า บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อน กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-41 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-39 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวันทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่าคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างช่วงนี้มีกำลังแรงโดยเฉพาะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพและระวังโรคลมแดดที่อาจเกิดขึ้นในช่วงที่สภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดเช่นนี้ตลอดช่วง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ